โอ้ยนี่แหละประกาศที่แรกว่าเข้าใจ ไอ้ว่าให้ย่างออกให้เขาทั้งทางเดียวเนี่ย วันนี้มันไล่
มั่ว
มั่วกันไปเลย เออมันไล่ยากกว่าเนี่ย ครับครับ ก็เลยมันไล่
อ่า
นี่กัน
อีกสามเหรียญนะครับ
โอ้ยสามเหรียญได้เหรียญเดียวก็พอ
เหรียญเดียวสิ
เออ
ไปลูก เดี๋ยวสิอาจารย์ผมมันช่องยูทูบไปเลย ออกไปถือแล้วผู้ใดถือแล้วออกไปผู้ใดถือแล้วออกไป ถือแล้วออกไป อันท่านบอกออกแล้วว่าเป็น เออ ผู้ใดถือแล้วออกไป เออ ถือแล้วออกไปถือแล้วออกไป เออถือแล้วออกไป ถูกแล้วออกไปถือแล้วออกไป เออเขาถือแล้วออกพอนี่ถือแล้วออก พื้นพื้นเป็นน้ำ ปันกัน ปันกันปันกัน เออ เอาหลายเทียทีเงี้ยนำลงไปหมดไปเลย เออ เอาพูดถือแล้วออกพูดถือแล้วออก เออ เออเอาได้แล้วออกได้แล้วออก นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงมากันนั่งลง เออนั่งลง เออ เออ เออไปเอาถือแน่บ่ถือแน่บ่เป็นยังหรอกลูกก็ถือว่าได้น้ำกันหมดละ เออ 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 เออมาผู้ใดแล้วออก
กาวาตกไอ้สาบายตกไปบนหัวปักพร้อมเลยน่ะนะ นั่นละ
อันผู้บาตีใจทอดทำในกล่องยูทูบ
เอาน้ำมนต์ใส่หัวปักไปเลย
ทำ ยูทูบเนี่ยเอาโทษเอาใส่คลิปมา ยูทูบคนเขาเป็นอะไร
พอนะพอนะพอนะ
เนี่ยคนเขาเป็นอะไรเลย
อาจารย์ผู้เฒ่าผู้ไหวผู้เฒ่าคุณท่าน เฒ่านั่งอยู่ข้างใน